Good morning, my student. How are you today? I'm great. Thank you. Today is Tuesday. อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เมื่อวานเราสรุปบทเรียน Unit 4 The Weather ไปนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกทบทวนที่ Google Form นะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวน Unit 1 and Unit 2 นะคะอ่ะสำหรับ Unit 1 นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ about me นะคะเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะ ในบทนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะ ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะอ่ะแล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลของตัวเองนะคะการบอกลักษณะของตัวเองว่าตัวเองมีลักษณะเป็นอย่างไร หรือสามารถบอกลักษณะของผู้อื่นได้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นการแต่งกายไปในงานต่างๆนะคะ อย่างเช่นงานปาร์ตี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายกันก่อนนะคะ
Parts of the body ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะส่วนแรกเลยก็คือ head ศีรษะนะคะ ต่อมาคือ hair ผม ear หู mouth ปาก arm แขน finger นิ้วมือ foot เท้า hand มือ nose จมูก และสุดท้ายก็คือ eye ตา นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ต่อไปเป็นการอธิบายบอกลักษณะนะคะเราจะใช้คำถามว่า What does she look like? What does she look like? นะคะ อันนี้เป็นการถามว่าหล่อนมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะดูที่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขามีลักษณะเป็นยังไง She is tall and thin. ก็คือเธอเนี่ยสูงและผอมนะคะต่อไปค่ะ ดูว่าเขามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ She has long brown hair.
Big eyes, a small nose and a small mouth. เธอมีผมยาวสีน้ำตาลนะคะ ดวงตาโต มีจมูกเล็ก และปากที่เล็กนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะ การสวมใส่เสื้อผ้าของเธอนะคะ She is wearing a black blouse and white skirt. ก็คือเธอเนี่ยสวมเสื้อสตรีสีดำและกระโปรงสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นการอธิบายบอกลักษณะของบุคคลนะคะต่อไปจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับการแต่งกายไปงานปาร์ตี้นะคะ What are you going to wear to the party? อ่ะ อันนี้จะเป็นการถามนะคะว่าคุณจะแต่งชุดอะไรไปงานเลี้ยงนะคะอ่ะ จากในภาพนะคะ I'm going to wear a shirt, shorts, a belt and shoes นะคะ ฉันเนี่ยจะสวมเสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้น เข็มขัด และรองเท้าไปงานเลี้ยงนะคะ อันนี้เป็นการอธิบายชุดเพื่อที่จะไปงานเลี้ยงหรืองานต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็น Unit 2 Things Around Us นะคะ บทนี้จะเกี่ยวกับรูปทรงขนาดและก็สี และก็จำนวนตัวเลข number นะคะ Shapes Circle วงกลม Triangle สามเหลี่ยม Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า Star ดาว Hexagon หกเหลี่ยม Oval วงรี Diamond เพชร Heart หัวใจนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ shape ก็คือรูปทรงนะคะ ต่อไปเป็นการถามรูปทรงของลักษณะสิ่งของนะคะอ่ะ อันนี้คือรูปนาฬิกานะคะ What shape is the clock? What shape is the clock? อ่ะ มีลักษณะเป็นยังไงคะ It is round. อ่ะ ภาพต่อไปค่ะ อันนี้คือ television. What shape is the television?
It is rectangular. อ่ะต่อไปเป็นการเปรียบเทียบขนาดสิ่งของนะคะ จากภาพนะคะ fat and thin นะคะ อ้วนและผอมนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าผู้หญิงนะคะเขาจะอ้วนและผู้ชายจะผอมนะคะ จากภาพเราจะแต่งประโยคได้ว่า She is fat. She is fat. ผู้ชายก็จะเป็นอะไรคะ He is thin. He is thin. จากภาพนี้ค่ะ จะเห็นว่าขนาดก็คือ tall and short นะคะอ่ะนักเรียนดูที่ทอมค่ะทอมเขามีลักษณะเป็นยังไง สูงใช่ไหมคะ ส่วนจอห์นเป็นยังไงคะ เตี้ยก็คือ short นะคะ เราจะแต่งประโยคได้ว่า Tom is tall. Tom is tall นะคะ ส่วนจอห์นนะคะ John is short. John is short. ท้ายจะเป็นเรื่องสีนะคะรูปภาพแรกค่ะ red สีแดง orange สีส้ม yellow สีเหลือง green สีเขียว blue สีน้ำเงินหรือสีฟ้า purple หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ใช้คำว่า violet นะคะ ก็คือสีม่วง pink สีชมพู brown สีน้ำตาล The last picture black สีดำนะคะ
สำหรับภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ เราได้ทบทวนทั้ง Unit 1 and Unit 2 นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันในชั่วโมงหน้า See you again next time. Goodbye.